สวัสดีครับครูโด้นะครับ วันนี้ครูโด้จะมาไกด์วิธีการตอบข้อสอบของ IGCSE วิชา Physics นะครับ ข้อที่ครูโด้เลือกมาวันนี้นะครับ เป็นข้อเกี่ยวกับเรื่องของ convection นะครับ อยู่ในบทของเรื่องความร้อนเรื่อง thermal energy นะครับ สำหรับข้อนี้นะครับไม่มี calculation เลยนะครับ เป็นการ เขียนอธิบายล้วนๆนะครับ มาดูกันว่าเขาถามอะไรเนาะนะครับ The diagram show a container of water. The container has a heater at the bottom corner ตรงนี้นะครับ มีฮีเตอร์คอยสร้างความร้อนอยู่นะครับ A temperature sensor and a lid นะครับ มี temperature sensor คอย record temperature อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็มีฝาปิดนะครับ Explain how a convection current is formed in the container. You may add to diagram or draw your own diagram to support your answer นะครับ ข้อนี้4มานะฮะเขาบอกว่าให้เราอธิบายว่า convection current เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับ โดยอาจจะวาดรูปเพิ่มเข้าไปในไดอะแกรมที่โจทย์ให้มาก็ได้หรือวาดรูปเองก็ได้นะครับ แล้วก็มี space มาให้เขียนคำอธิบายข้างล่างตรงนี้นะครับ เราก็จะมาวาดรูปกันก่อนเนาะนะครับ convection current เนี่ยนะฮะ หลักการของมันก็คือ hot air rise cold air sink หรือ hot water rise cold water sink เนาะนะฮะ water ที่อยู่ใกล้ๆกับ heater เนี่ยมันจะถูกอุ่นให้มีอุณหภูมิเยอะขึ้นนะครับ ก็จะ rise ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็น warm water หรือเขียนว่า hot water ก็ได้นะครับ rise ขึ้นไปด้านบน นะครับ แล้วก็กระจายไปตาม surface ด้านบนนะครับ ในขณะที่ cold water นะครับที่เย็นกว่า น้ำที่เย็นกว่าก็จะจมลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็ไหลเข้าไปสู่ฮีเตอร์นะครับ repeat กันแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมานะครับ เกิดเป็น convection current ทีนี้เราจะมาเขียนคำอธิบายกันเนาะว่าตัว convection current นี่เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ไดอะแกรมนี้เราข้อมูลครบแล้วนะครับ เขียนประมาณนี้แหละนะครับ ขั้นแรกเราก็เล่าให้เขาฟังก่อนว่านะครับ water ที่อยู่ใกล้ๆกับ heater เนี่ยมันจะอุ่นขึ้นนะครับนะ water นะครับ near the heater will become warmer นะฮะ โอเคนะครับ สิ่งที่เกิดหลังจากที่น้ำมันอุ่นขึ้นก็คือน้ำจะขยายตัวนะครับ The water will expand นะครับ The warm water will expand ทำให้ volume นะครับ ปริมาตรของน้ำเนี่ยเยอะขึ้นนะครับ volume increase นะครับ volume increase volume increase แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อนะครับ density ก็จะเปลี่ยนไปเนาะนะครับ The density of the warm water will decrease นะครับ สวนทางกัน Of the warm water decrease warm water นะครับ decrease เราอาจจะใส่ formula เข้าไปด้วยก็ได้ according to นะครับ ตัว density เท่ากับ mass over volume เนาะนะฮะ equal mass divide by volume นะครับ ถ้า volume เยอะนะครับ density จะน้อยนะครับ สลับกัน ทีนี้นะครับ ตัวน้ำอุ่นที่มันมี density ต่ำเนี่ยนะครับ น้ำอุ่นก็จะลอยตัวขึ้นมาได้นะครับ The low density water rises นะฮะ rises นะครับ ไปแทนที่กับน้ำเย็นนะครับ and replace with cold water โอเคนะครับ แต่ยังไม่จบแค่นี้นะครับ process นี้มันเกิดซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ ซ้ำไปซ้ำมานะฮะ The process repeat นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะฮะ เด็กๆสามารถเขียนเป็น paragraph ก็ได้ หรือเขียนเป็น bullet point ก็ได้ในวิชาฟิสิกส์เอาข้อเขียนเขารับข้อคำตอบเป็น bullet point ได้นะฮะทีนี้นะครับดูข้อต่อไปกัน อันนี้ 4 มาก็จะประมาณนี้นะครับ The graph show how the temperature of sensor reading changes with time. It shows the change in temperature when the container is full of water and when the container is empty นะครับก็ที่เป็น dash line นี่คือ empty เนาะนะครับ เป็นคอนเทนเนอร์เปล่าๆเลยไม่มีอะไรเลยกับตัว solid line เนี่ยนะครับ เป็นกราฟตอนที่น้ำเต็มคอนเทนเนอร์เลยนะครับสองลายนี้ไม่เหมือนกันนะครับ Describe the relationship between the temperature and time when the container is full of water. โฟกัสที่กราฟที่เป็น solid line นะครับ full of water เส้นนี้นะครับอย่างแรกที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือ เมื่อเวลาเพิ่มขึ้น temperature มันเพิ่มขึ้นเนาะตอบเข้าไปเลยครับ ตรงประเด็นก่อนอย่างแรกนะครับ The temperature increase when the time increase โอเคนะครับ ถ้าให้คะแนนข้อนี้ก็จะเป็น mark ที่ 1 คะแนนที่ 1 นะครับ คราวนี้เรามาสังเกตลักษณะของกราฟกันนะครับ ช่วงแรกกราฟชันมากเลย steepness สูงนะครับ ค่อนข้างชัน ตอนหลังไม่ค่อยชันแล้วนะครับ แปลว่า rate ในการเปลี่ยน temperature เนี่ยช้าลง rate of increase เนี่ยช้าลงนะครับเราก็เขียนตอบเข้าไปนะครับว่า the rate นะฮะ of change of temperature Reduces นะครับลดลง ตอนแรกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วตอนหลังไม่ค่อยเปลี่ยนละเปลี่ยนช้าๆนะครับ ข้อต่อมานะครับ3 mark explain the difference between the two curve on the graph นะครับ โอเคนะครับ explain คือ tell them why คือบอกเขาว่าทำไมมันถึงต่างกันเนาะนะครับโอเคอย่างแรกนะครับเรามาเล่าให้เขาฟังก่อนว่ากราฟ2กราฟนี้ต่างกันยังไงเนาะก็คือกราฟของ temperature ในกรณีที่คอนเทนเนอร์ไม่มีอะไรเลย empty เนี่ยนะครับ temperature เนี่ยเปลี่ยนไปอุณหภูมิสูงกว่านะครับสูงกว่ากรณีของตอนที่ในคอนเทนเนอร์มีน้ำอยู่นะครับอันนี้ก็ตอบเข้าประเด็นก่อนเลยอย่างแรกนะครับ The temperature นะฮะ of empty container นะครับ is higher than นะครับ the temperature of container with water โอเคนะครับแล้วก็มาอธิบายเขาว่าเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรเนาะนะครับสาเหตุที่ temperature ของคอนเทนเนอร์ที่ว่างเปล่าเนี่ยนะครับมันมีอุณหภูมิสูงกว่าเพราะว่ามันเกิด convection ได้เร็วกว่าเนื่องจากแก๊สเนาะข้างในอ่ะมันมีแต่แก๊สแก๊สมันจะ flow ได้เร็วกว่าน้ำนะครับอุณหภูมิก็เลยเปลี่ยนแปลงได้มากกว่านะครับแล้วก็มาตอบเข้าประเด็นกันนะครับ The convection current นะครับ in gas is faster than the convection current in water โอเคนะครับทำไมมันถึงเร็วกว่านะครับเพราะว่าโมเลกุลแก๊สมัน move ได้เร็วกว่าโมเลกุลของน้ำนะครับ อันนี้ครูเขียนตัวใหญ่นิดนึงเนาะ the gas molecule move faster than water molecule นะครับเรียบร้อยคำอธิบายก็ยังเป็นเรื่องของ convection current นะครับเพราะนี้เป็น convection current รวมๆเนาะนะครับ ครูก็จะฝากของเนื้อหา convection current ไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ